วันนี้เราได้ตีแผ่สังคมอันใหม่ขึ้นมานะครับว่าชั้นผู้ใหญ่ ถึงชั้นราชาคณะเองนะครับที่มีพฤติกรรมเลวทรามทำให้ศาสนาเสื่อมอย่างยิ่งแล้วมันทำลายความรู้สึกคนไทย มากแค่ไหน ท่านรัฐมนตรีครับวันนี้ปัจจุบันเองเนี่ยครับ ในประเทศไทยเรามีวัดอยู่จำนวนมากมายพี่น้องประชาชนก็เข้าวัดทำบุญกันอย่างศรัทธาแล้วยิ่งในยุคเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ครับที่พึ่งทางจิตใจที่ดีที่สุดก็คือวัดนั่นเอง เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับก็เพิ่งผ่านวันอาสาฬหะและวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของไทยเรามาเองนะครับแล้วก็เกิดประเด็นสังคมที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับจากประเด็นข่าว ต่างๆนานาท่านคงรู้จักดีนะปัจจุบันนะครับว่าชื่อนี้ชื่อดังเลยครับสีกากอล์ฟ เล่าให้ท่านฟังครับว่า ผมเองอยากได้สีกากอล์ฟแบบนี้อีกร้อยคน เพื่อมาขุดเลยครับพระเร็วๆพระชั่วๆจะได้รื้อศาสนาให้มันกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ ก็วันนี้เองนะครับเดี๋ยวผมต้องเท้าความเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังนะครับในอดีตเรามีพระดัง พระดังในเรื่องแย่ๆนะครับโดยเฉพาะอดีตเริ่มจากพระยันตะเองก็ตามนะครับที่มีประเด็นการมั่วสีกานี้ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่ประชาชนชาวไทยเนี่ย ศรัทธาท่านกันอย่างล้นหลาม สิ่งนี้เองนะครับก็ เรื่องทางเพศ ที่ทำให้ท่านใจแตกกลายเป็นเด็กใจแตกจนถึงวันนี้ท่านอาจจะไปสู่โลกพิภพของท่านอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาสมีเจี๊ยบอดีตพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยควัดมหาธาตุ มีเมียเกือบสิบคนอันนี้ข่าวเก่าเลยนะครับท่าน พระมีเมียได้แล้วนะครับพระนิกรพระนักเทศอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พระภาวนาพุทโธอดีตเจ้าวาดวัดสามพรานร่วมมือกับแม่ชีร่วมข่มขืน หลอกข่มขืนนะครับเด็กชาวเขา พระอิสระมุนีอดีตเจ้าวาดวัดธรรมวิหารอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีมีสัมพันธ์กับฆราวาส โดยเฉพาะกับสีกาคนสนิทนะครับ พอสนิทกันก็ได้กันซะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คนนี้คนดังเลยครับเณรคำหรือหลวงปู่เณรคำนั่นเอง สำนักสงฆ์ขันติธรรมภาคผู้เยาว์ต่ำกว่าสิบห้าปีกระทำชำเราเด็กฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินอันนี้หลายคดีมากมายรวมถึงพระหนุ่มหล่อคนดังนะครับพระกาโตะรักษาการเจ้าวาดวัดเพ็ญญาติอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชมีสัมพันธ์กับสีกาทุกท่านคงรู้จักดีครับบนสันเขื่อนนะครับ ก็ก็เป็นตัวช่วงหนึ่งที่เราจะพูดถึงเรื่องสันเขื่อนสันเขื่อนปัจจุบันกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับมีการแสดง เอ็ม วี เรียบร้อยนะครับแฟนคลับยังเหนียวแน่นอย่างเช่นเดิมนะครับ กลับกลายเป็นคนที่ประพฤติผิดมา เองกลับกลายมีชื่อเสียงอย่างโด่งดังดังมากมาย จนมาถึงปัจจุบันเองนะครับในภาพเองนะครับในสไลด์ที่ผมให้ท่านดูบนหน้าจอเนี่ยครับวันนี้เองเราจะเห็นปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับสีกากอล์ฟคนดัง เล่นไปแล้วครับชั้นเทพไม่รู้กี่คนนะครับจนถึงมหาไล่มาวัดดังแค่ไหนต่างๆแล้ววัดต่างๆนานาเนี่ยครับเป็นวัดที่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความศรัทธาค่อนข้างมากผมยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเช่นวัดปากน้ำภาษีเจริญหรือวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับ นั่นเองทำไมนะครับหรือปัจจุบันนี้เองเขากำลังตามอยู่ในวัดชูจิต ซึ่งแต่ละวัดนี่ครับเป็นวัดดังทั้งหมดเลยณวันนี้เองนะครับที่เราจะเห็นว่าพฤติกรรมต่างๆเองที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าวันนี้เองพระเป็นอะไร เรามีการควบคุมกำกับดูแลมากน้อยแค่ไหนในกรรมการมหาเถรสมาคมเองทราบดีครับว่า ในทางโลกก็คือทางเราประชาชนเนี่ยอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับทางท่านมากไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับท่านท่านจะปล่อยให้ภาพนี้เหรอครับ พวกเรากราบแทบตายกราบเท้าท่านวันนี้ท่านไปกราบตีนเมียเรียบร้อยแล้วครับ คือสภาพเองเนี่ยครับมันทำร้ายจิตใจ พี่น้องชาวไทยพุทธแค่ไหน นะครับที่ท่านเองเนี่ยครับเราอุตส่าห์ไว้ใจ ในศาสนาในการที่เราดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ผมย้อนกลับไปวัดไร่ขิงที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ครับทั้งเรื่องเงิน สิ่งที่เราสังเกตที่สำคัญเลยครับณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาไม่ไปหาอาเสี่ยแล้วครับเขามาหาเจ้าวาดดีกว่าครับรวยกว่าเสี่ยเป็นไหนๆนะครับ ก็ที่เหมือนของพระแย้มเนี่ยครับ พระแย้มเองเนี่ยเขาทำอะไรครับ เขาทั้งมีเงินนะครับเปย์สาวอย่างเรียบร้อยเลยครับสุดท้ายเป็นไงครับในปัจจุบันเองโอเคอาจจะตามเกี่ยวเรื่องดำเนินคดีต่อไปในอนาคต ผมจึงมีประเด็นคำถามท่านรัฐมนตรีนะครับอยู่สี่ข้อคำถามนะครับ อยากถามท่านรัฐมนตรีครับว่ารัฐบาลและสำนักพุทธมีการวางแผนในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคม ทำไมผมต้องถามคำนี้ว่าต้องร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคมเพราะว่าเราไปกำหนดต่างๆนานากับของวัดเองกับพระเองคงไม่ได้นะครับคงจะต้องท่านคงต้องร่วมกับกรรมการมหาเถรสมาคมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนเรื่องสำคัญที่ต้องช่วยกันแก้ต่อไปนะครับประเด็นคำถามที่สองนะครับท่านการดำเนินคดีกับ สมีทั้งหลายนะครับ สามารถทำได้หรือไม่ นะครับทั้งเรื่องการมีเพศสัมพันธ์สวาทจะในวัดหรือที่ไหนก็ตาม และก็ประเด็นสำคัญคือเกี่ยวกับการเงิน ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า สาวๆที่มาหาบรรดาเจ้าวาดทั้งหลายเนี่ยครับไม่มีอะไรเลยครับพระรวยครับเงินทั้งนั้นทุกวันนี้พูดกันต่อนัก เลยครับว่า ข้าราชการนักการเมืองยังไงก็สู้พระไม่ได้ครับพระรวยกว่าเยอะนะครับ ประเด็นที่สามนะครับในอนาคตรัฐบาลจะมีการตรวจสอบเงินวัดอย่างจริงจังเมื่อไหร่ หรือจะแก้กฎหมายเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเงินวัดได้ง่ายให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาเช่นนี้ในอนาคตได้อย่างไร นะครับคำถามสุดท้ายครับรัฐบาลควรเร่งผลักดันพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้แล้วหรือยัง เพื่อกำหนดโทษ นะครับว่าอาจจะยกตัวอย่างครับว่าหากกระทำความผิดปาราชิกเช่นนี้นะครับให้เสื่อมเสียทางพระพุทธศาสนา แบบนี้เอง มีโทษอาญาจำคุกได้หรือไม่นะครับคือการที่เขาจะมาบวชเป็นพระเองเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องคิดนะครับว่าคุณมาเพื่อจิตใจเพื่อทำให้คนพ้นกิเลสณปัจจุบันเนี่ยครับพระสอนให้พวกเราพ้นกิเลสแต่ท่านมีทั้งกิเลสและตัณหาอยู่ในตัวท่านเอง นะครับผมย้อนไปครับในอดีตเองเนี่ย ในสมัย รัชกาลที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยเขาเขามีลงโทษกระทั่งจองจำตีเฆี่ยน แต่เราคงเอากลับมาเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับ แต่ผมมองว่าณปัจจุบันเองท่านรัฐมนตรีเองอาจจะต้องประสานหาวิธีการนะครับอย่าปล่อยให้ปัญหาศรัทธาในศาสนาเนี่ยครับเกิดขึ้นโดยเฉพาะศาสนาพุทธที่วันนี้เองประชากรชาวไทยพุทธมีจำนวนมหาศาลมากมายและกลับกลายเป็นเริ่มเสื่อมศรัทธามากยิ่งขึ้นก็คงต้องฝากท่านรัฐมนตรีต่อไปครับขอบคุณมากครับ